สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็ยามแลงๆ เลิกโฮงเฮนมาแล้วกะสิพากันออกไปหาขุดเบ้าทุกคน กะมีเคยขุดจักเทื่อได้ทุกคน กะสิไปหาลองเบิ่ง
ตะเว็นแดง
ตะเว็นแดงแล้วกะไปขุดเบ้า
มันจังสุดที่ว่า สบายดีทุกคน ยี ยี เธอยีสบายดีนะ สบี
ทุกคน สบายดีไหมล่ะ
นี่ นี่ ปิ้นมานี่
นบพร้อม
สบายดี
สบายดี
งามงามงาม นบงามงาม หา นมมัม
ไปทุกคน ไปกันเลย บ่เคยขุดจักเทื่อเลยทุกคน มาขุดลองเบิ่ง
อยากกินลองเบิ่งทุกคน บ่เคยกิน ย่านมันมีฝุ่น
เบิ่งดูน้ำมันรถนะ
เติม
มีทันได้เติม โอ้ ควายลืมเอามาเนาะ คำเลย แล้วเราก็แวกเข้าไปในนี้ ตึงตึง หน่อไม้นี่ก็มีอ้อเนาะ ฮอดหน้า
เฮะไก่ดูดิ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ ทุกคน เธอทุกคนเบิ่งแน่กัน สีมือข้อยเฮ็ดคอกไก่เนี่ยทุกคน
<laughs> คอกไก่ คอกไก่
นะ ข้อยเฮ็ดคอกไก่ได้หลายมื้อแล้ว เฮ็ดเองเลยทุกคน
นี่ เฮ็ดบ่อนไก่นอนทุกคน เฮ็ดอยู่ตารางเตียง คือสิโน่ขี้ไก่อยู่คนเดียว เจอไก่แบบนี้ก็ได้ เนาะ รถเขาก็มาไฮ่มานาแล้วทุกคนเอ้ย
เข้าไปเบิ่งลูกหาวไก่
เด้อทุกคน ตอนนี้แต่เฮาก็กำลังพากันมุ่งหน้าลงท่งนา แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้กะถ้าเบิ่งทุกคนเด้อ แต่เฮากำลังย่างไป แน่ ลืมกระแจรถทุกคน กลับก่อน ໄປທຸກຄົນ ເຮົາກະຊິຍ່າງໄປເບິ່ງ ເອີຍ ໄປກ່ອນລະທຸກຄົນເອີຍ. ບັນຍາກາດທົ່ງນາຍາມແລງ. ແສງກະຊິເບິດແລ້ວທຸກຄົນ. ລຸກແລ້ວເຈົ້າກະ. ດຽວເພິ່ນກໍພາກັນເລາະຫາຢູ່. ຂ້ອຍຊອກຂ້ອຍຫາມີເປັນເດີທຸກຄົນ ຂ້ອຍມີເຄີຍຫາ. ເພິ່ນໜ້າເພີ ເພິ່ນໜ້າໂພະເພງ. ເຫັນໄໝ? ຂຸດກະປູນະ ມັນຊິໄດ້ກິນແລງພຸ້ນນະ.
ຫາຈິລໍນະໃຫຍ່ເລີຍ.
ຈິລໍ
ເຄີຍເຮັດໄດ້ຂຸດຈິລໍເລີຍ. ຖິ້ມໃສ່ເນາະ ບໍ່ເອົາມັນກໍບໍ່.
ວ່າຂຸດກໍໜ້າຫູນີ້. ຂຽດທຸກຄົນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄດ້ປະ? ໂອ້ຍ ບໍ່
ໄປເຈີ ມັນໂຈນເຈີ ມັນໄປຂຸດຄືມັນ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ເອົາ
ຂຽດທຸກຄົນ.
ອໍ ຂຽດກົບ
ກົບປະລະ ແອວ ແອວ.
ຢ້ານຮອດກົບອັນນີ້ກະ
ຂຽດກົບທຸກຄົນ. ໄປນຳເອີຍເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ສົ່ງດອກ ໄທເຮົານະ.
ຂຸດບໍ່ເປັນບໍ່?
ປ້າ ໝາກກະຖິນ. ອໍ ທຸກຄົນ ປະ ເອົາໝາກກະຖິນມາກິນກັບປົ່ນກົບ ວັນນີ້ໄດ້ກົບແລ້ວນະ ພໍດີກິນເລີຍ.
ແມ່ນກ່ອນ ແມ່ນກ່ອນ.
ງາມມັນນະ ເບິ່ງແນ່ ລາໄດ້ເພີນະຢີ. ປຸກນະທຸກຄົນ ພໍດີກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ ຕຳໝາກຫຸ່ງກິນປະ. ເມື່ອໄດ້ກິນນາໂຄກຫັ້ນປະ ໄປເອົາເຮືອນແມ່ແພງ.
ເຮືອນເຮົາ ໄປ
ຫາຂຸດເບົາທຸກຄົນ ໄມ່ໄດ້ເບົາກໍເລີຍໄດ້ໝາກກະຖິນ. ກະຖິນກໍເອົາວ່ະ ເອົາມາກິນຕຳໝາກຫຸ່ງມື້ແລງທຸກຄົນເດີ.
อะไรก็เอาทุกคน อะไรก็เอา
ຜູ້ສາວລາເພິ່ນກໍໃຫ້ຄືຜູ້ຊາຍ. ໄປ ເລາະຫາເບົາຈັກນິດໜ້ອຍນີ້ກະ ພາກັນມາຕຳໝາກຫຸ່ງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຄ່ຳລະ ຕາເວັນກຳລັງຊິອັນນັ້ນນະ ສວຍງາມມາກ. ຫາບໍ່ເປັນທຸກຄົນເອີຍ ໄມ່ເຄີຍຫາຈັກເທື່ອ ແລ້ວກະໄມ່ເຄີຍກິນພ້ອມ. ວ່າຊິລອງເບິ່ງວ່າ. ອໍ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ເນາະທຸກຄົນ ຕັ້ງກະປົກຢູ່ ສ່ຳນິ້ວກ້ອຍນີ້ ໜໍ່ໄມ້. ຫັກຕຸ້ຍນະ ເກືອບຫັກອອກມາໝົດເຫງົ້າ.
ເຈົ້າມັນເຍີະເນາະ.
ກໍນີ້ຫຼາຍເລີຍ ພະຍາຍາມ
เห็นอะไรก็เอาหมดเนาะ
ແກະ
ໂດຍ ໂດຍ. ເບິ່ງ ເອື້ອຍຂ້ອຍກໍພະຍາຍາມທີ່ຈະຫາຮູເບົາໃຫ້ມັນເຫັນທຸກຄົນ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຮູເບົາ <laughs> ວ່າມັນເປັນແນວເລີ. ນາງກໍພະຍາຍາມຂຸດຫາ ເຊາະຫາ. ดูทรงแล้วน่าจะกินแห้วนะ
ໂອ້ຍ.
ມາ ເຂົາແກະເຮີ.
ເອົາ ຫາຂຸດເບົາ.
ຂຸດໜູບໍ່?
ໄດ້ເບົາຫຍັງວະ?
ເຮົາຊິໄປທາງເລີບັດນີ້ນະ. ເມື່ອຍລະ ເອື້ອຍກໍມີຈັກຮູ້ວ່າມັນເປັນແນວເລີ ໃນໝາກໄມ້. ຮູນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍໄດ້ກົບນະ. ເຮີ້ ໂຫ ໂຕະລະ. ປ້າສະ. ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວ. ມາໄດ້ໄປເລີຍທຸກຄົນ ໄດ້ໝາກກະຖິນ ລານະສະດູທີ່ເທ່ ຕາລະນ້ອຍສະຫູ. ນີ້ເອື້ອຍຊາຍກໍບຸກເບີກຢູ່ ມີຝຸ່ນຢູ່ທຸກຄົນ.
ค่ะทุกคน แล้วก็สิพากันเมือแล้วทุกคน <laughs> ก็สิพากันเลาะเมือแหละ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักแนวขุด เพราะว่าเฮาบ่เคยหาเบ้าเนาะ ดอกจานก็บ่เป็นเนาะ เป็นนั้นอยู่ กกนั้นเป็นได้นะ เป็นหน่อยหนึ่ง
เอ้ย มันติดอยู่
มีหยังบอย อะไร ไหน เอามาดูสิ กบเสื้อเขต เขตของกบทุกคน
มาเบิ่งไหม อู้
ปะ ย่างเลาะลงนะ ท้อเด้
ท้อแท้
ไปทุกคน เราก็ได้หมากกระถินกันทุกคน เอาไว้มากินกับตำมะละกอนะทุกคนนะ มื้ออื่นบางทีก็ละ มื้ออื่นเอื้อยไปโฮงเฮียนมาแล้วเอื้อยก็แวะเอาเฮือนแม่แพน แล้วก็เอามาตำอยู่นาเลย เป็นแหละตอนนั้นนะ แต่เป็นบ่ดกเนาะ เป็นน้อยหนึ่ง ดอกจานทุกคน สิพาไปเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เป็นน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งทุกคนเอ้ย เขามาเก็บค่าไฟ สิเก็บเขาเบิ่ง ดอกจานทุกคน หล่นน่ะ ข้อยเห็นอยู่ติ๊กต็อกอะนะทุกคน เอาดอกจานนี่นะไปซุป คือซุปบะหมี่นี่ ซุปปลาทู
กินด้วยมั้ย
กินนะ
ดอกจานประหารใจทุกคน
แม่นบ่ เบ้าไปเลยเด้เนาะ
เบ้าอื่น
เบ้าจิโล
เบิ่งก่อนจ้า
เบ้าใหญ่เนาะ นะทุกคนดอกจานทุกคน ดอกจานบานแล้วกลางทุ่งนา ต้นเดือนกุมภา
มีนา
เมษา
ยน
<laughs> ขึ้นฮอด ขวัญใจ
คนจนที่
เคยปีนต้นดอกจาน จักบ่ได้
ไปใส่
นอนนวลน้องลา
เจ้ามา
ไหนไหนเอามาดูสิดอกจานอ่ะ
เจ้าบ่มาสัญญาพร้อม
ว้าว มันกลาง
กลางทุ่งเดิม ที่เฮาเคยลืม ก็เหลือต่อไปนะ นี่เห็นแล้ว
ไหลบา
เอาอะไรแล้ว บ๊ายบายไปเลย จะเบาของเพลง
เบาไปเลยเนาะ
แม่นบ่ เอานี้เบาๆนะ
จักแล้ว เขาอยู่ในหุบยาก
แม่เอาออกมาตัวนี้
เบาจีรอหางอันเดล่า
เบาจูจี้ นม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 ดมดม หอมชื่นใจ นม ดม
หอมมะลิ
โอเค
โอเค
เมยอะไร
เมื่อย
เป็นจังไดเบานะ
บ่เห็น
ไปไป
บางคนมาขโมยรถเด้อ
ไปทุกคน let's go let's go ติดดาว ตะเวนคอยคำก็พากันออกมาย่างเลาะทงคน บ่ได้พี่เด้อเด้อแม่นมากระถิ่นนั่นน่ะ มันกระถิ่นติดนั่น ไปทุกคน บัดนี้กะสิพากันเมื่อยเลยทุกคน
เจนเป็ดน้ำพ่อถือเงินมานำแยะมาหากินดีได้
โย ปั่นนะกว่า มีเงินนะ
ถือเงินมานำทุกคน หากินบ่มา
มีแต่มันกีบเงินกันเลยทุกคนเอ้ย ดอกจำปา
ฮ้องนะแม่ดอกจำปาจ้ะ
<laughs> ອີຫຍັງກໍ ตอนเอื้อยมอมอยู่ห้องประถม เอื้อยมอมเคยฟ้อนเลย เพลงแดนจำปา
นี่ นี่นะ เอื้อยมอมเอ้ย
ที่เลย
เพลงจำปาเมืองลาว ในกูฟ้าฮ้องนะ
นี่ทุกคน ข้อยสิพาไปเบิ่งดอกจำปา งามเลย เอาบ่ลิ้นแม่
เอาบ่อยนะ มาปรุงบ่อย
เอาบงอีก
นึกเห็นคัน
เออ นะทุกคน เบิกบ่ได้มีเลย แต่ว่ามี
มีดอก
สวยด้วย
ให้ด้วย
โอ้ย
เอาแน่ๆ ไอ้มอม ไอ้มอม ชื่นใจ
หอมอะดิ
เอาแน่ เอาชื่อไอ้มอม
หอมอะดิทุกคนนะ เด็กน้อยบ้านนาเท่านั้นที่จะฮู้ หอมแท้ใดทุกคน หอมแบบหอมชื่นใจ แบบหอมเป็นตากิน
หอมหลายเดือนล้นบ่
หอม หอมแบบนาแบบเสยส้มเนาะ นะ หอมปะนะ นะ สวยไหม เบิ่งนะ หอมบ่ล่ะ
หอม
หอมเนาะ นะ โตสีแดงนะหอมปะนะ
นี่นี่
เจอกันป่าแดงนั่นดิ
ตัวนี้จะมีกลิ่นค่ะ
เออ ดอกจานเลย
ดอกจานจะมีกลิ่นค่ะ
อ่ะ เอามาใส่ เอามาใส่
ไปเพื่อแล
ไปทุกคน อยู่ดีก็ไปแล้วทุกคน จบคลิปเนาะ เอาไว้พวกเขาเดี๋ยวให้คลิปใหม่
เอามาสลีแล้วก็ไปตำหุ่ง
ตำหุ่งกับมื้ออื่น ทุกคน ตอนนี้ก็ตะเว็นก็กำลังสิตกดินนะทุกคน เดี๋ยวจะปิ่นให้ดู
งามเลยเนาะ มันแดง
แดง
ได้พี่เหลือซ้ำทุกคน ได้แต่กระถิน ริมรั้ว ได้แต่กระถินริมรั้วทุกคน
กระถินริมรั้ว
หอมแม่ง หอมชื่นใจมากเลย
ไฟช็อตนะ
ทุกคน คันตัวมันหะจะเก่านะ ลุงเพิ่นเอารถมาดูดเฮ็ดคันใหม่เลยทุกคน พวกเราก็จะไต่ไปนะ ไปทุกคน คลิปนี้กะทุกคนขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน กะถ้าเบิ่งคลิปต่อไป พวกเฮาว่าสิไปซื้อหมากสาลีมาเฮ็ดต้มหวานทุกคน กะคลิปนี้กะขอขอบใจที่เฮามาฮับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อทุกคน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เพิ่นจะได้ไปเฮอผู้สาวเพิ่นหั้นนะทุกคน สาวว่า สาวเพิ่นเหรอ สิเลอะทางนะเฮ้ย ตะเว็นพร้อมสิตกดินงามๆ กับบรรยากาศทุกคนเอ้ย